สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 เวลา 12:30 น. โดยประมาณนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับจะเริ่มทำการแข่งขันเวลา 11 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านช่องฟรีทีวีนะครับช่วงแรกนะครับจะเป็นการถ่ายทอดผ่านแอปพลิเคชันพายทีวีก่อนนะครับจะเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 ก็เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็จะวิเคราะห์วิจารณ์เฉพาะช่วงที่ถ่ายทอดสดช่อง 8 เวลา 12:30 น.เท่านั้นนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเรื่องตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือพรศักดิ์เล็กสสุวรรณารันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารดำพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับพิกัด127 ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรสิทธิพัฒนาพิกัด109 ปอนด์คู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือลูกนิมิตสิงห์คลอง4ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับพิกัด129 ปอนด์ส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาเสือจิโร่มวยไทยนะครับพิกัด101 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @py24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 นะครับเวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับและทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับมาให้แฟนมวยได้ดูกันทางบ้านด้วยนะครับเริ่มที่คู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือพรศักดิ์เล็กสสุวรรณารันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารดำพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด127 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรศักดิ์เล็กนี่ก็เป็นมวยขวาประเภทเตี้ยสั้น หนาตันอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สุวรรณารันนะครับมีครูกันนะครับส.สุวรรณารันเป็นคนดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงพรศักดิ์เล็กมีชนะคะแนนทางด้านเอกโยธินเพชรปตอนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่2ลาวีลูกสวนมวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับเทิดเกียรติ BCK ยิมนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก127 ปอนด์นะครับ9กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็ต้องบอกว่าสดมากๆชนะรวดทั้ง3ไฟและเป็นการชนะน็อกไปถึง2ไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรศักดิ์เล็กนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารดำนี่น่าจะเป็นนักมวยเปลี่ยนชื่อมานะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยววันชกวันชั่งก็จะมาอัปเดตข้อมูลมวยของทางด้านกุมารดำพุ่มพันธุ์ม่วงให้แฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับน่าจะเป็นนักมวยที่เปลี่ยนชื่อมานะครับพยายามหาข้อมูลแต่ก็หาไม่เจอนะครับก็ต้องขออภัยกับพี่น้องแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันชกจะมาอัปเดตข้อมูลมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินกุมารดำให้แฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับคู่นี้ก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ มาถึงคู่ที่2ครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าดำมินบุรีหรือว่าเบิ้มภูดินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรสิทธิพัฒนานะครับหรือว่าสิทธิผู้ใหญ่คำล่านะครับหรือว่าวอสุขสันต์พิกัด109ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยก็เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีวัย 20 ปีสูง 163 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้คะแนนกัปตันวันของโอม MBK ที่เวทีรังสิตชก117 ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3บิ๊กบูมปอประมุขที่มวยดีวิถีไทยชก106 ปอนด์ก็มาเข้าเวรแทนทั้งคู่ด้วยเช่นกันนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเมาคีเล็กเพชร40,000ที่มวยดีวิถีไทยชก110 ปอนด์นะครับ8 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรก็เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์วัย 19 ปีสูง 166 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ใหญ่คำล่าเบาะทองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะคะแนนเมาคีเล็กเพชร40,000นะครับที่เวทีรังสิตนะครับศึกกำปั้นมวยไทยสถานโลกชก108 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่3นะครับนกแก้ว TR อับบาสลูกสวนนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก110 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนบักโจ้สิทธิ์คุณมะที่มวยดีวิถีไทยชก107 ปอนด์นะครับ 15 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 163 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 166 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูลอยๆกว่านิดหน่อยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 30-40 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาประมาณ 50 ไฟก็ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่เท่ากันนะครับ52 กิโลกรัมนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงจะอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงจังหวะฝีมือนะครับวงนอกนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักแทงวงนอกผมดูว่าอาวุธเร็วกว่านะครับต้นๆผมเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับทูนี้เห็นตัวก่อนก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวต้นๆนำไปก่อนไปปลายป้องกันประคองเกมดีๆนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านหยกเพชรสิทธิพัฒนานะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือลูกนิมิตสิงห์คลอง4นะครับหรือว่าหนุ่มบางกระดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับหรือว่าไทยแคมป์ภูเก็ตนะครับหรือว่าพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนะครับพิกัด129 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตก็เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีวัย38 ปีสูง170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องปั้มฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมเก๋ากระดูกดีเลยนะครับชกมวยมานานเลยมากๆเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลอง4นะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีผู้ใหญ่ห้อยนะครับทวีศักดิ์สิงห์คลอง4นะครับหรือว่าทวีศักดิ์โพเปี่ยมพี่ชายนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตก็มีชนะคะแนนสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับที่มวยดีวิถีไทยชก135 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเจริญพรเพชรโพทองนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับศึกวันทรงชัยสัญจรครับซึ่งวันนั้นเป็นการชิงแชมป์135 ปอนด์ของวันทรงชัยด้วยนะครับชนะเจริญพรแล้วก็คว้าแชมป์135 ปอนด์วันทรงชัยมาครองได้สำเร็จนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่2สานิตลูกถ้ำเสือนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก130 ปอนด์นะครับ11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลก็เป็นนักชกจากจังหวัดภูเก็ตนะครับวัย 18 ปีสูง 177 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับหนุ่มสดห้าวร่างกายดีและดูว่าวันนี้ได้ใหญ่ด้วยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์ป่าตองนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับสมนึกพัฒบุรีนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยเอกเมืองนนท์นะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้คะแนนแดนกาหลงสอเดชพันธ์นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับศึกสิงห์ป่าตองชก127 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่2ซีต้าชอโชคอำนวยนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก128 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทวนทอง POK PVC ที่มวยดีวิถีไทยชก127 ปอนด์นะครับ11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 177 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูสูงกว่า100กว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 300 กว่าไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 60 ไฟฝ่ายแดงชกมวย มาเยอะกว่านะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับน้ำหนักไปปล่อยทางด้านฝ่ายแดงก็ประมาณ 65-66 กิโลกรัมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ 62-63 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักไปปล่อยทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่านะครับดูว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชก 130 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกไว้เพียงแค่ 127 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่เวทพิกัดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูเวทใหญ่กว่านะครับแต่วันนี้นะครับชก 129 ปอนด์นะครับผมก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตน่าจะบีบลงมาหน่อยนิดหน่อยนะครับผมดูว่าน้ำหนักบีบๆน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะท้ายๆนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ปกติจะชกอยู่ประมาณ1เต็มที่ก็ประมาณ 127 128 วันนี้ชก 129 ก็ถือว่าปล่อยขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมดูว่าน้ำหนักนี้สบายๆไม่บีบนะครับความหนุ่มความสดความห้าวก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินด้วยนะครับและดูว่าได้ใหญ่นะครับทางด้านฝ่ายแดงร่างกายอาจจะดูเป็นรองแต่เวทพิกัดดูใหญ่แต่ว่าวันนี้น้ำหนักดูบีบๆนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับหนุ่มสดห้าวร่างกายดีนะครับจะเป็นรองก็แค่เวทพิกัดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ดินเนื้อทองโกลเด้นฮาวรีสอร์ทส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาเสือจีโร่มวยไทยนะครับหรือว่าสิทธิ์เจ้าสิงห์ทองนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด101 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงวงในไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โกลเด้นฮาวมวยไทยที่จังหวัดสระแก้วนะครับมีครูน็อตนะครับเป็นคนดูแลล่าสุดนี่แพ้คะแนนเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับที่มวยวิถีไทยชก 40.5 กิโลกรัมนะครับ16 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้ามาวาดลวดลายฝีไม้ลายมือที่เวทีเมืองกรุงแล้ว1ครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้คู่ต่อสู้มานะครับก็ถือว่าวันนั้นชกเป็นคู่ที่5นะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับก็ถือว่าเข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือที่เวทีเมืองกรุงแล้ว1ไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาเสือนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจ้าสิงห์ทองนะครับที่จังหวัดสระแก้วมีคุณสิงห์เจ้าสิงห์ทองนะครับเป็นคนดูแลนะครับส่วนใหญ่ก็จะชกที่เวทีภูธรนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับที่เข้ามาที่เวทีเมืองกรุงนะครับทั้งคู่นะครับก็ข้อมูลมวยมีน้อยนะครับเดี๋ยววันชกจะมาอัปเดตข้อมูลมวยของทั้งคู่เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าวันนี้เบื้องต้นชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วนะครับเพราะว่าเคยมาชกที่เวทีเมืองกรุงไว้แล้ว1ไฟนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้คะแนนให้กับคู่ต่อสู้นะครับแต่ว่าเข้ามาชกที่เวทีเมืองกรุงแล้ว1ไฟนะครับเห็นฝีไม้ลายมือไว้แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับส่วนใหญ่จะชกที่เวที ภูทรนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับเบื้องต้นชอบไปที่ไฟแดงก่อนนะครับไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วน่าจะเอาชนะพญาเสือจีโร่มวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ไฟแดงนะครับไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีน้อยนะครับมีไม่เยอะนะครับเดี๋ยววันชกจะมาอัปเดตข้อมูลมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพิ่มเติมนะครับคู่นี้ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ดูว่าจังหวะฝีไม้ลายมือนะครับวงนอกดูทำได้ดีกว่าอาวุธเร็วกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับหนุ่มสดห้าวร่างกายดีเวทพิกัดอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ครับได้หนุ่มได้สดครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วนะครับเคยมาชกที่เวทีเมืองกรุงไว้แล้ว1ไฟเคยเห็นฝีมือแล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ยังไม่เคยเห็นฝีไม้ลายมือนะครับส่วนใหญ่จะชกที่เวทีภูทรครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไอดินโกลเด้นฮาวสระแก้วครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ